ชุมชนจิตอาสาดีเด่นบ้านหนองยาง หมู่ที่ หก ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ประวัติและความเป็นมาของหมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียง ชื่อเสียงทอผ้าขิด สร้างชีวิตเป็นสุข ประยุกต์ด้วยบวร ประชากรเกื้อหนุน ค้ำจุนด้วยหลักธรรม เลิศล้ำความสามัคคี นี่คือคำขวัญของหมู่บ้านบ้านหนองยาง บ้านหนองยาง เป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก มีจำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อย ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้ที่มาก่อตั้งบ้านหนองยาง ได้มีชื่อว่า พ่อใหญ่รือ ซึ่งเดิมทีอาศัยอยู่บ้านป่าขาว ได้มาพบเห็นที่ที่ใกล้ห้วยแซว และมีหนองน้ำลำธารธรรมชาติ บริเวณหนองน้ำนั้นเต็มไปด้วยต้นยางขนาดใหญ่ที่มีกิ่งก้านใบสาขาให้ความร่มเย็นสบาย จากนั้นพ่อใหญ่ลือจึงได้นำครอบครัวมาปักหลักในบริเวณใกล้หนองน้ำ และมีอีกหลายๆครัวเรือนมาตั้งถิ่นฐานอาศัยด้วยเช่นกัน จึงก่อเกิดให้เป็นชุมชน และใช้เค้าเดิมของสถานที่ที่ใกล้หนองน้ำ และมีต้นยางหลายๆต้น ชาวบ้านจึงเรียกชื่อหมู่บ้านว่า บ้านหนองยางเป็นต้นมา โดยมีนายอุดรโคตรหา ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน บ้านหนองยางใช้หลักการบริหารงาน แบบมีส่วนร่วมในการจัดแบ่งรูปแบบชุมชน ออกเป็นคุ้ม จำนวนสี่คุ้ม แต่ละคุ้มจะมีประธานกำกับดูแล ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง คุ้มแก้วมังกร มี ยี่สิบห้า ครัวเรือน นายสงวนวงคำประธานคุ้ม สอง คุ้มเกษตรอินทรีย์ มี ยี่สิบสี่ ครัวเรือน นายสมรศรีสงฆ์ประธานคุ้ม สาม คุ้มสร้างกกพอก มี ยี่สิบ ครัวเรือน นายอภิวัฒน์ทัศบุตร ประธานคุ้ม สี่ คุ้มทอผ้าขิด มี สิบสอง ครัวเรือน นางวงคำบุญเกื้อ ประธานคุ้ม ซึ่งบ้านหนองยางมีโรงเรียนหนึ่งแห่ง วัดหนึ่งแห่ง การดำเนินกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของชุมชน โรงเรียน หรือว่าวัด จะเน้นการมีส่วนร่วมตั้งแต่การประชุม การปรึกษาหารือ การวางแผน ตลอดจนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยใช้หลักการ บ้าน วัด โรงเรียน หรือเรียกสั้นๆว่า บวร โครงการจิตอาสาก่อเกิดขึ้นได้อย่างไร ชาวบ้านหนองยางหมู่ที่ หก ตำบลดงบัง รู้จักโครงการจิตอาสาเริ่มต้นจากการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐ และเล็งเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก่อเกิดแก่ชุมชน จึงได้สมัครเข้ามาเป็นจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ และเข้ารับการฝึกอบรม จิตอาสาพระราชทาน และได้นำมาใช้ ประชาสัมพันธ์ขยายผล และจัดตั้งกรรมการด้านจิตอาสาประจำหมู่บ้าน ซึ่งแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบจำนวน เก้า คน เพื่อรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนประชาชนร่วมเป็นจิตอาสา และจัดทำทะเบียนจิตอาสาของหมู่บ้าน เป็นผู้ประสานงานด้านจิตอาสาในพื้นที่ส่วนราชการ ของหมู่บ้าน ปัจจุบันหมู่บ้านหนองยาง มีสมาชิกจิตอาสาจำนวน หนึ่งร้อยสอง คน ชุมชนได้ความรู้ด้านจิตอาสามาขยายผลในชุมชนได้อย่างไร สำหรับการดำเนินงานจิตอาสาของบ้านหนองยาง มีการวางแผนการดำเนินงาน ด้านจิตอาสา มีการวิเคราะห์ข้อมูลของชุมชน เพื่อให้ทราบถึงปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหา จึงได้ก่อให้เกิดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งกรรมการด้านจิตอาสา กรรมการแผนการปฏิบัติงานด้านจิตอาสา ทำดีด้วยหัวใจ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ในชุมชน ทุกวันที่ สิบ ของเดือน ด้านการปกครองและรักษาความสงบ ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จัดตั้งอาสาสมัครรักษาความสงบเรียบร้อยในชุมชน บรรเทาสาธารณภัยและภัยอันตรายต่างๆ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน อีกทั้งมีการจัดทำข้อตกลงในกิจกรรมของหมู่บ้าน ในชุมชนบ้านหนองยาง ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมทำบุญตักบาตร เข้าวัดวันพระ วันสำคัญทางศาสนา สอง กิจกรรมงานบุญเบิกบ้าน สาม กิจกรรมการประชุมประชาคมหมู่บ้าน สี่ กิจกรรมงานบุญประเพณี เช่น บุญคูณลาน สงกรานต์ บุญผะเหวด บุญผ้าป่า บุญกฐิน เป็นต้น ห้า กิจกรรมกำจัดลูกน้ำยุงลาย หก กิจกรรมทำความสะอาดหมู่บ้าน เจ็ด กิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด แปด กิจกรรมกองทุนต่างๆ เก้า กิจกรรมงานบุญ งานบวช งานศพแต่ละครอบครัว สิบ กิจกรรมที่หน่วยราชการมอบหมายให้ทำ สิบเอ็ด กิจกรรมอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม สิบสอง กิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภายใต้สโลแกนที่ว่า ร่วมแรงทุกคน ชุมชนเข้มแข็ง เราทำได้ ทำอีก ทำต่อไป สอง ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน ส่งเสริมการประกอบอาชีพหลัก และอาชีพเสริม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในชุมชนหมู่บ้าน สนับสนุนผู้ด้อยโอกาส และผู้ว่างงานในชุมชน ส่งเสริมให้จัดทำบัญชีครัวเรือน เพื่อได้รับรู้รายรับรายจ่าย และวางแผนการใช้ สนับสนุนกลุ่มแม่บ้านทอผ้าขิด ซึ่งสามารถสร้างรายได้และสร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนเป็นอย่างมาก ทำให้บ้านหนองยางเป็นที่รู้จักโด่งดัง เป็นแหล่งผลิตผ้าขิดที่สวยที่สุดในจังหวัดอำนาจ ทำให้กลุ่มแม่บ้านได้ใช้เวลาว่างหลังจากประกอบอาชีพหลัก มีรายได้ให้กับครอบครัว อีกทั้งยังมีกลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ กลุ่มเกษตรพอเพียงในชุมชน เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับชุมชน และสามารถผลิตอาหารที่ปลอดภัยไว้บริโภค ซึ่งผลิตผลที่เหลือจากการบริโภค จะนำไปจำหน่ายสินค้าในชุมชน ซึ่งมีนายอุดรโคตรหา ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองยาง และตัวแทนในชุมชน รวบรวมสินค้าไปจำหน่ายที่ตลาดชุมชนใกล้เคียง อาทิเช่น ตลาดสินค้าเกษตรที่สำนักงานเกษตรอำเภอลืออำนาจได้จัดขึ้น สาม ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข มีการจัดทำเนียบและมอบเกียรติบัตรให้กับคนดี มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กที่มีสวัสดิการเยี่ยมผู้ป่วย ผู้เสียชีวิต มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมของบ้านหนองยาง มีการอนุรักษ์ป่าและน้ำ ซึ่งมีกิจกรรมการปลูกป่าในวันสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมปลูกป่าวันแม่ วันพ่อ วันอนุรักษ์ป่า ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ มกราคมของทุกๆปี กิจกรรมการอนุรักษ์แหล่งน้ำและพันธุ์ป่า มีการทำธนาคารน้ำใต้ดินภายในหมู่บ้าน เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในใต้ดิน และน้ำขังกันการเพาะพันธุ์ของยุง และยังมีกิจกรรมการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในหมู่บ้าน การแยกขยะสิ่งปฏิกูล และการคัดกรองขยะที่เป็นพิษ รวมทั้งมีการจัดตั้งธนาคารขยะในหมู่บ้านอีกด้วย
สิ่งที่ได้จากการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาทำให้เกิดอะไรกับชุมชน หนึ่ง เป็นชุมชนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นชุมชนที่มีการดำเนินงานด้านจิตอาสา บ้านหนองยางหมู่ที่หก มีกลุ่มอนุรักษ์ป่าและน้ำจำนวนสองกลุ่ม คือกลุ่มอนุรักษ์ป่าชุมชน กลุ่มอนุรักษ์น้ำลำห้วยแซว และยังมีกลุ่มจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมธนาคารขยะหมู่บ้าน ช่วยลดปัญหาขยะด้วยการคัดแยกขยะ ขยะเปียกนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ช่วยให้หมู่บ้านมีความสะอาดลดปัญหาสิ่งแวดล้อม สอง เป็นชุมชนที่สามารถเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการจิตอาสาชุมชน เพื่อพึ่งพาตนเองได้โดยคนในชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ บ้านหนองยางหมู่ที่หก ทุกคนมีจิตสำนึกในการใช้ทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ มีการตัดไม้ใช้ประโยชน์ ก็จะมีการปลูกทดแทน ซึ่งมีการปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนบ้านหนองยาง รู้จักการปลูกป่าทดแทน ในส่วนของทรัพยากรน้ำ ทุกครัวเรือนมีการใช้น้ำจากลำห้วยแซวอย่างคุ้มค่า และครัวเรือนมีการนำน้ำทิ้งจากครัวเรือนไปใช้ในการรดน้ำต้นไม้ และมีการทำธนาคารน้ำใต้ดิน เพื่อนำน้ำทิ้งหรือน้ำฝนลงใต้ดิน เป็นน้ำบาดาลต่อไป จากที่ชุมชนได้ดำเนินกิจกรรมมานั้น ส่งผลให้ชุมชนบ้านหนองยาง ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเขตตรวจราชการที่สี่ กลุ่มจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในกิจกรรมโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับจังหวัดอำนาจเจริญ โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับจังหวัดอำนาจเจริญ โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ ได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในสุดท้ายนี้ ชุมชนบ้านหนองยาง หมู่ที่หก ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ขอจบการนำเสนอข้อมูล เพื่อพิจารณาคัดเลือก การขยายผลชุมชนจิตอาสาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงแต่เท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ